เรื่องของเครื่องปรับอากาศที่เราใช้กันในช่วงหน้าร้อน จะเห็นได้ว่าพอเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนทีไร คุณผู้ชมหลายท่านก็จะนึกถึงการดูแลเครื่องปรับอากาศ รวมไปถึงการหาเครื่องปรับอากาศใหม่ๆ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
หน้าร้อนแบบนี้แถมร้อนนานขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ธุรกิจเครื่องปรับอากาศต่างปั่นยอดขายกันสารพัดโปรโมชั่น เพื่อกระตุ้นกำลังซื้อในช่วงหน้าร้อนนะครับ ขณะที่คนกระเป๋าหนัก หรือแม้แต่คนกระเป๋าแฟบ เวลาเลือกซื้อแอร์สักหนึ่งเครื่อง มักนิยมหาแอร์ที่มีการประหยัดพลังงานด้วยเทคโนโลยีระบบอินเวอร์เตอร์ด้วยครับ มูลค่าตลาดรวมเครื่องปรับอากาศปีนี้คาดว่าจะมีการเติบโตราว 10% หรือคิดเป็น 1,100,000 เครื่อง วันนี้เราจะไปเจาะผู้ทำตลาดแอร์พรีเมียมแบรนด์ไซโจเดนกิกันครับ สมศักดิ์จิติพลังศรี CEO เครื่องปรับอากาศแบรนด์ไซโจเดนกิบอกว่าช่วงไตรมาสแรกของปีนี้มียอดขายเติบโต 30-35% หรือประมาณ 32,000 เครื่อง มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ที่มียอดขายราว 20,000 เครื่อง สูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ โดยปัจจัยสำคัญเกิดจากผู้บริโภคเริ่มเห็นความสำคัญของเครื่องปรับอากาศที่ช่วยผ่อนคลายจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มลูกค้าในระดับ B ไปจนถึงระดับ A ให้ความสนใจหันมาเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น เพราะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก ส่งผลให้ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศในระดับพรีเมียมหันมาทำกิจกรรมด้านการตลาดเพื่อสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง รวมถึงการจัดโปรโมชั่นเพื่อสร้างแรงจูงใจ เช่นแคมเปญแอร์เก่ามีค่ารับทันทีส่วนลด 10,000 บาท เมื่อนำมาซื้อเครื่องปรับอากาศไซโจเดนกิรุ่น Grand Hybrid Inverter ที่มีราคาตั้งแต่ 39,000 ถึง 56,000 บาท ที่จะหมดโปรโมชั่นในเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าตั้งแต่ระดับ B ขึ้นไป ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง พบว่าได้รับการตอบรับดีมาก พฤติกรรมคนซื้อแอร์เริ่มมองหาสินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเครื่องปรับอากาศบ้านที่มีขนาดตั้งแต่ 13,000 BTU ขึ้นไป มียอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้แต่กลุ่มคนมีฐานะที่เริ่มมองเรื่องการประหยัดพลังงานอย่างค่าไฟมากกว่าเรื่องของราคา ทำให้ระบบอินเวอร์เตอร์ได้รับความนิยม โดยยอดการเติบโตส่วนหนึ่งมาจากกลุ่มคนที่มีฐานะที่หันมาเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่เพื่อประหยัดพลังงานอีกด้วย เวลาเลือกซื้อแอร์นอกจากจะดูราคาให้เหมาะกับเงินในกระเป๋าเราแล้ว นอกจากนี้ครับอย่าลืมคำนึงถึงเทคโนโลยีระบบฟอกอากาศด้วยนะครับนพกรยงทองถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงานครับ